เมื่ออีแม่เข้าห้องน้ำก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ล่ะค่ะ บอดี้การ์ดเยอะ บอดี้การ์ดเยอะมาก พี่ยูคะ พี่ยูเฝ้าแม่เหรอคะลูก เฝ้าแม่เหรอคะ พี่พลอย พลอยก็มาเฝ้าแม่ด้วย ซันนี่ ซันนี่ ซันนี่เข้ามาทำอะไรคะ วิธีเวลาเข้าห้องน้ำก็จะประมาณนี้